อุ๊ยทำไมมันน่าเบื่ออย่างงี้วะ
โอ้ยเจนี่เราก็เปิดร้านช่วงวันหยุดแล้วนะแถมโปรโมชั่นเราก็ดีอยู่อีกเนี่ยทำไมคนยังไม่มาสักทีเนาะ
ใช่ คือปกติคนมันต้องเยอะกว่านี้แล้ว คือฉันจำได้เมื่อปีที่แล้วอ่ะ ฉันขายแทบไม่ทันเลยอ่ะฉันคงอยู่อย่างเงี้ย
จริงเจ๊เดี๋ยวรอสักพักคนก็มามั้ง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เป็นยังไงบ้างอะเราอะฮะ
เสพม้ามาเหรอคะ
อ้าวว่าไงจ้าตั้งแต่ย้ายออกไปเนี่ยไม่ได้เจอกันเลยเนาะ
อุ๊ยเดี๋ยวนี้แต่งตัวดีเนาะ มีคนรับใช้อีกด้วย ท่าทางจะขายดีเลยสิท่า
ก็
ก็ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกจ้า แล้วพี่ๆสองคนล่ะ เป็นยังไงบ้าง
เออเออเป็นยังไงเป็นยังไง
เปิดร้านใหญ่โตทำเลดีเชียว ขายดิบขายดีกันเลยสิคะ
ก็จริงพี่แต่จริงๆอ่ะทำเลหน้าร้านเราอ่ะกับโปรที่มีมันก็น่าจะขายให้ดีกว่านี้พี่มีเคล็ดลับอะไรบอกหน่อยได้ไหม
อ๋อแสดงว่าพวกเธอยังไม่เคยเห็นอะไรจึ้งๆใช่ไหม
อะไรของแกวะที่ว่าจึ้งๆอ่ะ
อะไรของแกวะที่ว่าจึ้งๆอ่ะ
ก็ฉันใส่นี่
Grab พารวยโปรแกรมเพิ่มยอดขายสำหรับร้านเล็กๆ รวยก่อนใครสมัครง่ายที่แอป Grab Merchant แล้วกดที่ปุ่มเพิ่มยอดขายเลย
รวยไปด้วยกันกับ Grab พารวยเพียงสมัครแคมเปญร้านเล็กลดทั้งร้าน และร้านเล็กค่าส่งถูก แค่นี้ก็เตรียมตัวปังไปพร้อมกันได้เลย เข้าไปที่แอป Grab Merchant และกดตามนี้ได้เลย ขั้นตอนที่ หนึ่ง เลือกไอคอนเพิ่มยอดขายเป็นรูปลำโพง ขั้นตอนที่ สอง กดเลือกแคมเปญร้านเล็กค่าส่งถูก และร้านเล็กลดทั้งร้าน ต้องสมัครทั้งคู่นะครับ ขั้นตอนที่ สาม ดูรายละเอียดเข้าร่วมแคมเปญทั้ง สอง อย่าง หลังจากนั้นกดลงทะเบียนและยอมรับ ขั้นตอนที่ สี่ ตรวจสอบโปรโมชั่น และกดส่งคำขอเข้าร่วม และขั้นตอนที่ ห้า เสร็จเรียบร้อยง่ายๆแบบนี้ก็เตรียมรับยอดขายสุดปังไปพร้อมกับรางวัลสุด Exclusive ได้เลย
หูยจึงจริงด้วย
โอ้ยจึ้งแบบนี้ทำไมไม่บอก
โอ้ยก็ฉันบอกอยู่นี่ไงให้รีบ
ให้รีบสมัครค่ะ
เอ อ
เพราะ ห้าพัน ร้านค้าแรก เขาให้ยันพารวยปลุกเสกคาถาพารวยจากสินแสเป็นหนึ่ง พร้อมหนังสือตกแต่งร้านจาก Grab Food และกล่องชุดเครื่องปรุงจากคนอด้วยนะครับ
รีบนะคะ ห้าพัน คนแรก ครบกว่านี้ไม่มีแล้วค่ะ
เนี่ยแต่คนหลังไม่ต้องนะสารแหน่เขาถามฉันอยากไม่ได้ถามหล่อน
อ่ะรีบนะรีบนะอย่าช้าตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เท่านั้นสมัครเลย